ว อยากสิชวน น้องมาซอยอ้ายกันหนาว สิอุ้มแค่คู่กับสาวโต้ลมหนาวในยาวอีสาน กับสาว โต้ลมหนาวในยาวอีสาน
จบครับ เช้านี้ เพลงแรกครับก่อนง่าย สวัสดีครับ ผม กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยนะครับผม เมื่อนี้มา พ้อกันกับเช้าของวันพุธนะครับ วันที่ยี่สิบสี่บ่เมื่อนี้เนาะ วันที่ยี่สิบสี่นะครับ อ่า <laughs> อ่าก่อนง่ายหนึ่งงานเพลงนะครับอ่าเมื่อกี้นี่อ่า พ่อใบเตยเขาใบเตยมาเอิ่นแล้วเมื่อกี้นี่นี่กำลังมามานี่ <laughs> เป็นไงลูกเอาสวัสดี เอฟ ซี หน่อย
สวัสดีค่ะ
หนู อ่ะหนูคนนี้เลยเออก็ท่าแป้งขาวแต่เมื่อนี้ <laughs> หนูทำอะไรกินข้าววันนี้
ไข่คั่ว
ทำไข่คั่วเลยใช่ไหมได้ถ่ายคลิปไหม ถ่ายอยู่เนาะ คุณพ่อถ่ายให้อยู่เนาะไปเบิ่งคลิปไอ้ใบเตยอยู่ในช่องของ
ไม่รู้
อ่า นายแซก พ่อใบเตยด้วยครับเด้อไปไปกินข้าวนำกันครับไป แบบจวดๆเลยสำหรับงานงานเพลงเมื่อนี้นะครับว่างโครงสร้างเอื้อนว่าว่างโครงสร้างหรือว่าเรียบเรียงดนตรีนะครับสำหรับงานของผมเนาะที่อยู่นี่ตื่นตั้งแต่เช้านะครับ ตื่นแต่เช้ามาตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่เนี่ย แปดโมงกับอีกสิบนาทีเนาะ ก็ไปกินข้าวกันนะครับ อยู่ข้างนอกก็ แดด ช่วงช่วงนี้แดดแดดแดดเยอะนะครับแดดแดดซอง แดดจ้าเลย เตรียมแล้วอ่าอะไรนะหนูทำไข่คั่วแล้วก็ทำอะไรนะวันนี้หนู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 ทำอะไรบ้างครับ
อื หนูหุงข้าวเอง
เฮ้อหนูหุงข้าวเองเหรอ ฝีมือใบเตยเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับคุณพ่อ
แม่นครับบ่ได้บอกสิแฉะหรือสิแข็งบ่รู้คือกันบ่รับประกัน
คือเขาอยากหุงแล้วให้เขา
ล้างหม้อแล้วก็หุงเองเลย
ล้างหม้อหุงหุงเองเนาะ ปลาโถยังยังยังบ่สุกบ่
ยังกำลังคนกำลังคน
เบิ่งเด้อ นี่ครับหม้อหุงข้าว <laughs> เจ้าใบเตยกำลังไอออกนะครับ
บ่รู้
ล่อข้าวจักหน่อย มื้อนี้อาหาร
มีขัวไข่เหรอ
อาหารของเฮามีคั่วไข่ใบเตยทำเองใช่ไหมลูก พ่อเหรอพ่อทำให้เนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นผัดนกของว่านนี่เนาะ ผัดนกของว่านนี่เราจะมาอัน ผัดนกอันนี้คือ
อ่อมเนื้อครับ
อ่อมเนื้อซื้อเนื้อมาเมื่อคืนนี่อันเท่าใดกันเนาะเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าบาทเนาะครับ
เจ็ดสิบห้าเครื่องโล
เจ็ดสิบห้าบาทครับครึ่งโลเป็นเนื้อเศษเนื้อเนื้อติดดูกนะครับ เนี่ยเนื้อติดดูก ฝีมือของ อ่าพ่อใบเตยนะครับ แล้วกินข้าวกินน้ำก่อนก็ค่อยจะไปส่งไปเรียนออนไลน์เนาะก็มื้อแลงมื้อแลงก็ค่อยจะไปฮับมานะครับผม เอาจักหน้อยมาเจอกันครับ
สวัสดีค่ะหนูคนอุดรค่ะ
อ่า
คร
นี่ครับผัม
บมาครับบานนี้ ใบเตยพร้อมแล้วตักใส่จานครับบานนี้แนวกินเฮา
อ่อมเนื้อ
เป็นยังไง
พัก พักหน่อยคนเนาะ
<laughs> เดี๋ยวพักมาซื้อซื้อผักมาสองสองมัด แต่ว่าเอารสจางๆอ่ะพอกัน ล่อเข่าใบเตย เข่าใบเตยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ สุกแล้วดีดแล้ว
คันได้เบิ่งด้วยกันได้ไหม
เออท่านเบิ่งเอา เอามาชมชมพร้อมกันเลยครับ
นู่นมาดูไปดูกับปู่
เอาใบเตยเป็นคนเปิดไหมจะร้อนไหม มันจะร้อนไอไอฮ้อนจะทูขึ้นมาบ่ โอ้แบบนั้นโอ้เขาเอาเอาลบลบหนึ่งสันนะ อ้าว
ผมบ่ได้
ปึ๊บ
อ๋อดึง
เอาดึง ซึม โอ้ ว้าว สวยเลยครับ
เดี๋ยวลอกคนมึง
เข้าใบเตยเข้าใบเตยเอ้ยได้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 
โอ้ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
เยี่ยมเลยแจ๋วหุงเอง
<laughs> เป็นไงดีใจไหม ดีใจ
ไปไปเบื้องใน ช่องนายแซกนะครับผม
<laughs> วิธีหุงข้าวเขามันบ่ โอ้
หอม
โอ้ย คนหูจักเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ล้างถ้วยล้างชามกวาดบ้านถูเฮียนหูจักเฮ็ดจักสร้าง
เงียนบอก
บ่นอนตื่นสาย
เฮียนเฮียนคือบ้าน
บ้านก็คือเฮียนเฮียนคือบ้านนี่ล่ะลูก บ้านเรือน
ภาษา ภาษาผู้เฒ่า
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเฮียนนะครับ
เพราะว่าเราเป็นคนอีสาน
<coughs> สิไปไสบัดนี้ สิไปเอาน้ำบ่หรือไปหยัง อ๋อเอาซอสมา
ซอสเดี๋ยวน้ำ
ไปเตรียมน้ำกินบ่บัดนี้
เดี๋ยวน้ำกินน้ำ
เขาจะดื่ม จะกินข้าวแล้ว
เอากี่ขวด
เอาคนละขวดครับ
เออ
โอ้ เขาลุกได้กินข้าวหลานสาวครับ มันบ่แม่นตั้งเว้าเด้ครับนี่มันมันสิได้เพิ่มความแซ่บขึ้นมาอีกเด้นี่ <laughs> อิ่มอกอิ่มใจครับ
ที่เหลือก็ใส่ล่างหมอซื่อแหละ
อืมก็บ่แม่นญ้องเด้คันเขาอยากเฮ็ดน่ะมันก็ดีนะครับ
บ่ได้บ่ได้ตั้งว่าอั่น
อ่าคันเขาเขาอยากเฮ็ด
นั่นดิใส่ใส่เขาล้างหม้อเขาเรียกว่าหนูหุงเลยไหมล่ะหุงเลยว่าซั่น
นี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าอั่นโอ้ยใครก็เลี้ยงหมาตัวนี้ว่าซั่นเนาะหมากินซอยซื่อๆเด้หมา กับไว้ถ้าเฝ้าบ้านได้ แต่ว่านี่ห้วย เฮ็ดสู่อยู่สู่กินได้พร้อมตัวนี้
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวกลับกล้องมานั่งกินครับบัดนี้ ครับผมบัดนี้พร้อมแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่ได้ใส่ไม้หรอกมื้อนี้เอาเอาเสียงโทรศัพท์สดๆจวดเลยครับมากินข้าวเช้านำกัน
เข้าแล้วเตยเป่าเลยลืมเป่าเด้อ
ปู่กับหลานนะครับ
ชิมเบิ่ง
ครูจ๋าลองชิมข้าวดู
ลองชิมข้าวดูเนาะชิมข้าวแบบบ่ใส่หยังเลย
อร่อย อร่อยอร่อย
ข้าวมันก็คือข้าวแต่เป็นข้าวที่พิเศษก็คือเป็นข้าวอ่า
ร้านหุง
ที่หลานหุงสู่กินในครั้งแรกของในชีวิตของเขานะครับ แล้วใบเตยหุงข้าวเป็นแล้วนะครับเฮ้ย <laughs> คนนี้
ภูมิใจไหม
จอมเป็นหลานเคยนี่เพียบเลยบานนี่โอ้
ภูมิใจไหม
คนเก่ง
ภูมิใจไหมได้ทำข้าวให้ปู่กิน
ครับ
นี่ นี่คือการดูแลปู่แล้วนี่แค่นี้ก็ดูแลได้แล้ว
หัวแมลงวัน
ไหน
แมลงวัน
โอเคให้มันนั่นแหละ แมงบินต่ำใช่ไหม อืม กับอ่อมเนื้อครับ
ก็ดี
อืม
แสบกรอบ
อ่อมอ่อมเนื้อ
กรอบคักกรอบแน่แท้
ใส่ อ่าผักกาดดอก
มันเป็นกระดูกมันเป็นกระดูกอ่อนมันก็เลย
ใส่ใส่ยอดผักกาดดอก
เสียงโป๊ะแปะโป๊ะแปะ เพราะมันเป็นกระดูกอ่อนมันก็เลยหยำมันก็เลยมีเสียง
แสบบ่
เนี่ยชิมดูมันไม่ได้ใส่พริกเยอะ
อืม
ชิมได้ ชิมน้ำซุปนิดนึงก็ได้อืม
มันก็ของมักแล้วครับ ของ
มันคล้ายๆต้มไก่นะแต่มันจะมีปลาแดก
พวกอ่อมพวก
ปลาแดก
ป่นแกงอ่อมพวกมันเนี่ย
ชิมดู
ไม่ลอง
อืมชิมมึง
ครับก็ก็ชิมชิมใส่นิดนึง คำเดียวก่อนถ้าถ้ามันอร่อยก็กินเพิ่มถ้าไม่อร่อยก็
อืม
กินไข่ก่อน ถ้ากินได้นี่แสดงว่าหนูกินเผ็ดได้
ใช่ไปกิน
ถ้าอือ
อ๋อแซ่บปะเนี่ย
ใหญ่แล้วกินเผ็ดก็ได้ละบาดนี้พี่น้อง
อันนี้ใส่
แต่ว่าเผ็ดนิดหน่อยแต่ว่าเขาจะทนได้
เอาน้ำเอากินน้ำมานำเลย
แม่นบ่
รู้ไหมป้าปาใส่สิบเม็ดเลยนะเนี่ย
หืม กินไหมเหรอ
สิบเม็ดเลย
โอ้เผ็ดขนาดนั้นเลยเหรอยังกินได้เลย อ๋อทุกอย่างมันต้องมีครั้งแรกทุกอย่างมันต้องมีการฝึกการหัดครับ ถ้า ถ้ารู้จักอยากจะเฮ็ดจะทำมันก็ อันนั้นล่ะคือประเสริฐหรอก ถ้า
อืม
บอกแล้วซ้ำดึงคะ
อร่อย
แต่ทำดึงขาเรามันบ่มันบ่เป็นก้าวเลยครับ
อร่อย ไหนลองกินใส่ไข่ดูสิ
ปัดนกยังแซ่บคือเก่านะ
อ่า
ดูนี่
ลองกินใส่ไข่
คุณยายดูนี่
อ๋อไข่กับไข่คั่ว
อือหือ เอากัน
อันนึง ขอตั้งสติก่อนมันเผ็ดมาก
อืม
แล้วหนูก็เก่งแล้วหนูก็กินเผ็ดก็เป็นเรื่องธรรมดา
ว่าใส่สิ
<laughs>
เอาสิบเม็ดจริงๆตำเครื่องโคกคนแล้ว เพราะว่าเนื้อมันเยอะ
พูดจาเผ็ดไหม
บู เป็นผู้ใหญ่แล้วก็คือชอบเลยชอบในการกินเผ็ดเลย
ป้าป๊า
กินได้
เผ็ดแต่มันชอบ
แต่พี่ตรงกินยังไม่ได้เลย
ถ้า ถ้าไม่ ถ้าไม่ใส่เผ็ดเผ็ดนี่ไม่ไม่ชอบเลยก็ต้องใส่ใส่เผ็ด
มันก็ต้องใส่นิดนึงมันจะอร่อยมันจะมีรสชาติขึ้น
มันจะเพิ่มรสชาติของอาหาร
อร่อยมาก
โอ้เขาหนุ่มพอดีเลยเว้ย
เฮ้ยทำไมกินกับไข่อร่อยนี่
อืมกินเลย
โอ้ อร่อยทุกอย่าง
สับใส่เลย
ถึงไหม
หมายถึงเนี่ย
โอ้กินผสม
เอาน้ำซุป
โอ้น้ำซุปกินผสม
กันเหรอ
ใช่
ไข่ใช่ไหม
ใช่กินผสมอร่อยอร่อย
อืมไม่ต้องไม่ต้องใส่เยอะก็ได้แบบแค่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดเยอะเลย
ให้มันเป็นนัวๆใช่ไหม
ลูกอีสานครับกินเผ็ดกินอ่ากิน กินป่นกินแจ่วได้
เป็นที่เขาเขาเขาล่องครั้งแรกก็ที่กินออมนะ
แต่กิน พริกเป็นเม็ดเลยไม่ได้
ยัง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 ไม่ให้กิน
กินไม่ได้เลย
ผมก็สงสารหนูเหมือนกันเพราะว่ามันต้องทรมานถ้ากินครั้งแรกมันทรมานนะเพราะว่ามันเผ็ด
เผ็ดอาจจะร้องไห้เลย
พ่อจ๋าเคยกินมาม่าเกาหลีไหม
มาม่าเกาหลีไม่เคยมันแพงเกิน
แม่จะเคยนะ
แล้ว แล้วก็ไม่อยากกินเลย ไปกินให้มันร้องไห้ทำไม
มันแพงมันเกินความจำเป็น
ห้าสิบบาทหกสิบบาท อืม มันหนาว ถือว่าถือว่าหนาวเลย
หนาวเออมื้อนี้หนาวกว่าเมื่อวานลม หืมเป็นนอกมันเนี่ย
กระเทียมเชื่อป่ะ
<laughs> ถือกระเทียม
อะไร
กระเทียมชัด
<laughs> ว่าแล้วว่ากระเทียมว่ะ มาขึ้นมากินต่อ
นี่อันนี้มันค่อยมีกระเทียมเนื้อแต่ให้ โอ้โห
แซ่บ เฮาซื้อเนื้อมาแบบนี้เฮ็ดแบบนึงกินอีกก็แซ่บเด้
แบบไหนใช่เพียบ
บ่ เฮาซื้อเนื้อแบบนี้ล่ะ ซึ่งพ่อเคยกินมาแต่น้อยย่าย่าพาเฮ็ดสู่กิน ยามลงนา เนื้อ เอิ้นว่าส้มตอนเนื้อ
โอ้คันสม
คั้นส้มแล้วเราใส่กระปุกไว้มันสิเป็นส้มแล้วเรามาออมสิแฮ่งเพิ่มรสชาติแซ่บตื่มนะ ต้มตอน แล้ว
พอดีอร่อย
อ่า อีกอันเมนูหนึ่งครับอยากกินย้อย เนี่ยที่ซื้อเนื้อนี่ล่ะมามาแล้วมาย้อยมาเฮ็ดย้อย ที่ซื้อมาจากกิโล
สองกิโล
มันเป็นมันเป็นเอ็นแก้วคือคันตุ๋นโดนๆหรือย้วยไว้มันสิคือสินุ่มดีนะ
มันนั่นเข้าไปซื้อมือเมื่อคืนนี่ไปตลาดไปเกือบ มันบ่มันเกือบนั่นนี่ก็หกโมงกว่านึง
แม่น
เนื้อเพิ่นขายบ่แล้วเหลือ
หกโมงเกือบทุ่ม
เหลือเนื้ออยู่นิดเดียวนะครับเหลือแต่เนื้อเศษเนื้องามมันเบิดแล้ว อันนี้เนื้อเพิ่นที่เป็นเพิ่นเพิ่นเป็นลอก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 ออกมาจากไอ้
ก็จะได้
จากเนื้อเนื้องามๆนะครับเป็นพวกเอ็นพวกหยังมัน มีกระดูกติดกระดูกอ่อนติดกับหยังแน่น่ะล่ะครับ จับๆมาเฮ็ดจังซี่เหมาะเลยถูกต้องเลย
คอยเรียนรู้ไปทีละอย่างครับแนวกินครับ
บ่เกินการอยากรู้อยากเห็นบ่เกินการเรียนรู้
อ ร่อย
อืมร้านเท้าก็อ้าเลยอ้าเลย <laughs>
อืม
ครอบครัวเฮาก็คงจะเป็นแบบนี้แหละครับตลอดไปเนาะพี่น้อง
เพราะว่า
ขอบคุณเอฟซีที่ติดตามเด้อ
อืม
ลาบนกก็ใส่ใส่ใส่ตู้เย็นไว้อีกเด้อ เฮาบ่ปล่อยไว้มันบ่บูดบ่เสียดอกเฮากินปั๊บเฮาก็ใส่ตู้เย็นไว้โลด <laughs> โอ้ย พาไปหาหมอฟันเว้ย มันก็ยากนำโควิดเนี่ยคันบ่ยากนำโควิดเนี่ยบ่ได้ ยากบัดนี้ ไปไสมาไสก็ บ่สะดวก อยากไปให้หมอเพิ่นเบิ่งฟันให้เบิ่งแคะ ย้านไอ้มันออกซ้อนนะครับทั้งเทิงมันบ่มีต้องให้หมอได้แคะให้หมอเบิ่ง มันบ่รู้ว่ามันทอนร่อนหรือบ่ร่อนแล้ว <laughs> มันบ่เหลือฮอด
ต่อ
จำเลย นี่ล่ะการดูแลนะครับดูแลก็คือจัง กวางน้อยเบิ่งไอ้น้องผู้พิงนะครับน้องผู้พิงแขวบ่แม่งจักเหลี่ยม
ถ้าจะนี่ เห็นไหมเนี่ย
ผมกำลังสิออกครับ ขาวๆอยู่
ถ้าออกมันจะออกซ้อน
เดี๋ยว เนี่ยมันเบียดกันนะ
ออกซ้อนระเบียด พอมันต้องมันจังจะต้องลบฟันแท้อ่อนฟันฟันน้ำนมออก
คือ พาไปรักษา ไปได้สองรอบหรือสามรอบคือเตรียมการกับหมอแล้วโควิดเข้าครับ
ระบาด
เลื่อนอิหยังเลื่อนไปเบิดเลยบาดนี้แล้วก็หมอก็ เอาง่ายๆก็คือหมอโรงพยาบาลศูนย์เนาะติดโควิดก็ถือว่าหลายนะครับเขาปิดข่าวไว้ ก็คือเลื่อนอิหยังแบบ
การรักษาบ่มี
ก็ก็คือเป็นการขาดการรักษาไปเลย บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่ไปครับคือแบบไปสองเทื่อก็คือเตรียม
นะครับ
ตั้งแต่เตรียมการรักษารากฟันไว้เรียบร้อยแล้ว
บ่บ่คุ้มให้ลูกอันสีเขียว กินแล้วต้องรักษาหรือว่า ตามใจที่เขากินขนมของหวาน ตั้งแต่ปู่ดูแลตั้งแต่น้อยก็คือ ควบคุมนะครับ ถ้ากินของหวานต้องพาเขามาแปรงฟันแปรงฟันออก เพื่อฟันจะบ่ได้แม่งบ่แม่นว่าห้ามบ่ให้กินเด้ ให้กินอยู่แต่ว่าก็ต้องดูแลแลหลังกินนำ บ้านนี้ เอาไปมาในช่วงช่วงฟันกำลังแม่งนะครับผู้ใดก็แม่งคือกันล่ะพ่อใบเตยก็แม่งคือกันดำปี้คือกันล่ะ <laughs> แต่ว่าก็บ่ถึงขนาดนี้ เด็กน้อย เป็นหยังค่อยดำปี้วะติ ไปนำหมอลำเด้ ผู้ใดก็อยากอุ้มเนาะเด็กน้อยมีเด็กน้อยผู้เดียวไปนำหมอลำ อัน อันนี้ก็คักเด้ คันเพิ่นบ่เอาลูกอมบ่เอาขนมมาให้ก็บ่ให้อุ้มบ้านเพิ่นก็เลยเขาเจ้าเลยเอาขนมมาจ้างอุ้มนะครับ เป็นลูกอมเป็นชูก้าเป็นอิหยังต่างๆเนี่ยมา ให้เอาละเอาเช็คก็เลยมาหาป้ามามาหน้ามาอยู่นั่นล่ะ
ไปดิบัดนี้
ไปกินขนมเบิดแล้วแอวมาหาพ่อหาแม่คือเขา <laughs> ตลาดได้เบิ่น กินได้ขนมกินขนมเบิดแล้วบ่อยู่นำ เป็นไดเนาะสาวเตย มื้อนี้เป็นจั่งใด แซ่บอีหลี กินข้าวฝีมือเจ้าของเป็นจั่งใด
อร่อย
<laughs>
ฝีมือเจ้าของบ่สุดยอดเลย
อืมบ่ได้เสียบไมค์เนาะบ่ได้เสียบอ่ะติดเสียงดังคอยเอาออกมาบัดนี้ออกมา อืมหาหลานสาวไปละพวกกัดหลานสาวไป อืมยำดูกัน
เสียงยำเลย
อืม
อืม
เยี่ยมเลยยกโบเธอเลยเลย
เป็นแก้ว
เห็นแก้วเหรอ
มันก็สิปนๆกันไปครับเอ็นแก้ว
เดี๋ยวจะ
ลูกอ่อน
จะซื้อซื้อไปไว้ให้นาตีเฮ็ดกินหน้าอยู่ อันนี้นะว่าแซ่บนะครับก็คงจะซื้อซื้อไปไว้เลาะออม
อืมอร่อย
<laughs>
อืมอร่อย
เออกินเลยอร่อยดู <laughs> จดคำใดก็อร่อยคำนั้นเลย <laughs>
เล่นกล้องซื่อนี่แหละ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้กินแบบนี้อยู่ลักษณะแบบนี้มาโดนแล้วแม่นบ่
แมน
อยู่ปู่บ่อยู่ก็บ่ได้อยู่แบบนี้แม่นบ่
บอ
อ้าวปู่อยู่อยู่ไหนกินไว้กินมันบ่ อืมเอ้ากินกินกินอันนั้นให้มันเบิดเอา กินไอ้ขั่วนก
กินเลยกินเลยกินเลย
แต่อันนี้กินไม่ได้หรอกมันเผ็ด เครื่องมันเยอะ
กินขั่วนกให้มันเบิดมันมันจั่งค่อยสิบ่ได้อุ่นหลายรอบ
กินข้าวเตะก่อนต่อดีกว่า
อืม
ต่อไปนี้ ก็สิได้แบ่งเบาภาระพ่อซะบัดนี้หลานสาวก็สิเป็นคนหุงข้าวสู่กิน
ก็สิค่อยสอนครับค่อยพาเฮ็ดไป
อืม ปู่ก็
ผู้ชายก็สอนได้คือเก่าล่ะ
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาอาบน้ำอาบท่านะครับตื่นขึ้นมาตั้งแต่ตีห้ากว่าพุ่นละ ตีห้ากว่าตีสี่กว่าลางมื้อเนาะมันก็ คือว่ามันนอนบ่หลับสิไปเราสิไปกลิ้งเฮ็ดหยังล่ะครับบัดนี้ฮะคันเรารู้ว่าเรานอนบ่หลับ เราก็อาบน้ำเลยอาบน้ำแต่งตัว ยามมื้อเช้า เข้าห้องเลยบัดนี้ ไปห้องเข้าห้องเฮ็ดงานคือจั่งมื้อนี้ผ่านไปแล้วเดะนี่ ผมแล้วเพลงหนึ่งครับผมไอ้ เฮ็ดงานจากก่อนก่อนก่อนกินข้าวเอานี่เอาน้ำเอา
อิ่มแล้ว หนูอิ่มแล้ว
ครับ
ไปกินนี่น่ะ
โอเค
ไปอยู่ปะ
หือ
ไปไปปะ
ข้าวบ่ะเอาแบ่งแบ่งมา
คนละครึ่ง
อืม
มื้อนี้มื้อนี้ได้เบิ้ลครับมื้อนี้ ได้เบิ้ลน้อยหนึ่ง
<laughs>
แซ่บ <laughs>
เพิ่นว่าตื่นตื่นเช้ามากก็ ต่างคนหลายคนหลายได้เพิ่นว่าหลายคนหลายได้หลายไม้เฮ็ดเรือนงาม นะครับบ่ได้เกี่ยงกันบ่ได้ บ่ได้เกี่ยงกันเราบ่ได้นิ่งกันเราบ่ได้ เอ่อ เราบ่ได้ผิดได้เถียงกันป้องป้องแป้งแป้งนะครับ ฮะ ล้างหน้าบ่เออทาแป้ง ยังไปจาบปูเสืออยู่ <laughs> บ่แม่นตั้งอันนั้นเดะครับ คือยามผม อ่าผมเฮ็ดเพลงเนาะ ยามผมเฮ็ดเพลงผมจะ คือใช้ใช้จิตวิญญาณน่ะคือใช้ความรู้สึกทั้งหมด เข้าไปอยู่ในเพลงนะครับ
คนย่างกายบ่รู้อะ
ครับก็คือคือบางที่ก็คือเหมือนกับว่าใช้จินตนาการที่ว่าเข้าไปอยู่ในหั้น
คน
จินตนาการบางที่ก็เหมือนกับว่าจินตนาการเป็นคนกำลังนั่งฟัง นั่งฟังเพลงหรือใส่หูฟังป๊าดเสียงมันออกจั่งใดจั่งใดสิใส่เสียงหยัง ความดังค่อยดังดังแรงหรือว่าเล่นคำว่าจั่งใดจั่งนี้ครับ จินตนาการเข้าไป ให้มันคือให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับในในในเพลงเพลงนั้นระหว่างเพลงกับดนตรีกับอิหยังต่างๆสิ่งองค์ประกอบเนาะ มันก็ต้องใช้จินตนาการแน่ถ้า มันมีความกดดัน ถ้ามันมีอิหยังอ่ะต่างๆที่มันมาสะกิดในหัวใจหรือว่าสิ่งที่มันบ่สัมพันธ์กันกับอัน ในการเฮ็ดงานผมก็เฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้มันก็คือ เหมือนกับว่ามันเบรกเลยนะครับเบรกมันตื่นจากฝันแล้วกว่าสิเข้าในฝันนั้นอีกได้มันก็
ยิ่งเป็นการ
ใช้เวลานะครับ
ยิ่งเป็นการเครียดหรือว่าซีเรียสเข้ามาเนี่ยจบเลยมาไปบ่ได้เลย
แม่นชีวิตโลกภายนอกคือกันนะครับชีวิตโลกภายนอก อ่า คืออย่างที่ผ่านมาเนาะ ถามว่าเฮ็ดได้บ่มันก็เฮ็ดได้เดะ ก็คือตั้งแต่ก่อนยายโตคนอุดรเนาะเราช่วงช่วงเราป่วยช่วงที่ อ่าคลิปติดตามอ่าก็คือถ้ากลับคืนได้เบิ่งคลิปอาการป่วยของยายโตเนาะในอยู่ในเพลย์ลิสต์นั่น มันก็สิได้ถ่ายว่ายายโตเขาผมสิหาเตียงไปให้เลา
นอน
นอนนอนอยู่ในหั้นนะครับ
ใส่หูฟังเฮ็ดคือกัน
นอนอยู่หั้น ผมต้องใช้หูฟัง ก็คือถ้าจะเปิดลำโพงตึงๆเลาก็สิ อันอาจสิเป็นการรบกวนเลานะครับ
เมื่อยมันสิเมื่อย
ต้องต้องต้องเฮ็ดให้ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่ได้ งานลูกค้าก็รอ แล้วบัดนี้เมียก็ป่วย งานก็อยากเฮ็ดเมียก็ป่วย เบิ่งบรรยากาศนะครับคือคือในช่วงนั้นบรรยากาศที่ผม ผมทำงานเนาะ ซึ่งมัน บ่มีอิหยังที่จะมีความสุขมันซีเรียสมากๆนะครับแต่มันก็จำใจนะครับ ก็คือจั่งมื้อนี้นะครับคือจั่งมื้อเนี่ย ผมบ่ได้เป็นห่วงผมบ่ได้ห่วงหยังนางฟ้าเพิ่นก็จะไปสบายแล้วนะครับบ่บ่ได้ห่วงเลาอีก บ่ได้ห่วงเจ็บห่วงป่วยห่วงดูแล นั่นนี่เลา นะครับเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรเช็ดตนเช็ดตัวเอายาเอาหยังให้กิน เสียงไอเสียงครางอิหยังผมก็ต้องฟังนะครับคือคือต้องดูแลกันอย่างเต็มที่ใกล้ชิดพร้อมนะครับ ตอนนี้อ่ะก็ยังจังเนี่ยก็ยังเช้ามื้อนี้นะครับหลานสาวก็สิงตาออกมาเบิ่งอยู่เด้บ่บ่สิงเบิ่ง ทางผู้พ่อก็เฮ็ดล้างถ้วยล้างชามหยังเฮ็ดแนวอยู่แนวกินจังซี่ล่ะครับก็คือเขาจัดการเองบ่ได้บอกบ่ต้องบอกยากนะครับ อย่างอย่างหลานสาวนี่อยากหุงข้าวหุงข้าวให้ปู่กินได้นะครับกวาดเรือนกวาดชานจังซี่ก็ เสียหญ้าเสียยูล้อมบ้านถ้าเบิ่งเด้อครับจักหน่อย อีกจักหน่อยก็สิแปลนนะครับแล้วก็ วางโครงการไว้ว่าจะจะปลูกผักนะครับจะปลูกผักไว้ให้มันหลายๆชนิดแต่บ่ปลูกหลายดอกปลูกพอกินครอบครัวเฮานี่ล่ะ บ่ได้ปลูกหวังขาย ก็ปลูกพอได้อยู่ได้กินพอได้เก็บมาใส่พาข้าวพอได้มาใส่แกงใส่อ่อมเนาะ ไล่มาตั้งแต่พุ่นล่ะ ข่าตะไคร้ข่าเอ้ยข่ามันตายแล้วแต่ว่าตะไคร้ยังยังอยู่ครับตอนนี้ที่ ยายโตเราปลูกไว้ยังยังอยู่ ส่วน ส่วนอย่างอื่นก็คงจะปลูกปลูกปลูกเพิ่มเบิด การที่เริ่มต้นใหม่เริ่มปลูกดีกว่าว่าสิบ่เริ่มเฮ็ดหยังเลยถ้าเริ่มมันอีกอีกบ่กี่มื้อ มันก็คงจะสำเร็จเนาะ อ่าสำหรับมื้อนี้ ยืดยาวพอสมควรเนาะครับ
อือฮึ
ฝากติดตามคือเก่าสำหรับผู้ที่ยังบ่ได้ไปติดตามช่อง นายแซกเนาะ
พ่อน้องใบเตย
นายแซกพ่อน้องใบเตยมื้อนี้การเฮ็ดกับข้าวเนาะ
ครับเฮ็ดอ่อมก็อัปอัปโหลดไว้แล้วเดี๋ยวกำลังจะจะปล่อย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอ่อม เดี๋ยวผมจะจะแนบลิงก์คือเก่านะครับจะแนบลิงก์ไว้ไว้เบิ่งคือเก่าฝากติดตามลูกตามหลานเด้อครับผมฮะ
มีหยังก็แนะนำลูกหลานได้ครับผมก็คือมือใหม่หัดเฮ็ดล่ะครับผมก็ อาหารที่เฮ็ดเป็นมาก่อนก็คือมีแต่ผัดกะเพรากับทอดไข่ครับ
ต่อไปต้องต้องได้เฮ็ดตัวอย่าง
<laughs>
อาจารย์บ่ยากครับอาจารย์สอน อ่าบ่มีแม่เราก็มีอาจารย์สอนก็คืออ่า YouTube เปิดก็เบิ่ง YouTube ว่าอยากเฮ็ดหยังอยากสูตรผู้นั้นสูตรผู้นี้ แล้วก็รวบรวมกันมามาเป็นสูตรของเจ้าของ
แต่ก็แม่เลาก็สอนไว้หลายคือกันคือจั่งนี้ผมก็บ่ได้เปิดเบิ่ง YouTube คือกันมันก็เข้ามาเองว่าเออแม่เคยแม่เคยใช้ตำนะเพิ่นเคยใช้ตำอิหยังใช้หยังแด่ ก็ใส่ตามที่เพิ่นพาเพิ่นบอก ก็แค่นี้
อืมมันก็แซ่บมาเลย
แนวนัวมันก็น่าจะมีแต่ปลาแดกกับผงชูรสแค่นี้
ปลาแดกกับผงชูรสเท่านั้นล่ะ
ก็หยอดเกลือหน่อยหนึ่งนี่ครับก็ออกมาเป็นแค่นี้ บ่ได้ใส่หยังหลายครับ แต่ว่ามันก็เครื่องก็คือจำได้ก็คือแม่เลาใช้ตำนี่ครับเพิ่นบ่ได้บอกดอก
เครื่องแกงมันหอมพวก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้บอกโดยตรงดอกเพิ่นว่าอันตำนี่ให้แม่แหน่
ตำให้แน่
แม่นครับก็เบิ่งไว้มันก็มันเข้ามาเองครับนี่บ่ได้บ่ได้เบิ่ง YouTube
ต่อไปก็คือมันก็สิเป็นการคิดค้นว่าเออใส่นี่เพิ่มใส่นี่เพิ่มมันสิเป็นจังไดมันเดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะครับเกิดขึ้นมาเองนะครับเอาสำหรับเช้านี้นะครับคลิปก็ยาวยาวแล้วก็คงจะลาพี่น้องไปก่อน ผมปู่กับหลานน้อยใบเตยคนอุดรพร้อมกับอ่านายแซกพ่อใบเตยขอลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บ๊ายบาย